การเสนอกฎหมายพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติ เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ถูกกำหนดไว้โดยรัฐธรรมนูญ มีวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม เสร็จจากสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งไปที่วุฒิสภา วาระหนึ่งสองสามเช่นเดียวกัน วุฒิสภาก็ส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรถ้าผู้แทนราษฎรเห็นด้วยกับวุฒิสภาก็ประกาศใช้เป็นกฎหมาย ถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมก็ตั้งกรรมาธิการร่วม มาพิจารณากฎหมายฉบับนั้น ว่าจะ ดำเนินการอย่างไร จะเห็นด้วยกับวุฒิสภาหรือว่าจะ เห็นด้วยกับสภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการร่วมจะพิจารณาเสนอทูลเกล้า เป็นกฎหมายต่อไป นี่เป็นวิธีการครับ แต่ มีบางพรรค ที่เสนอกฎหมายแล้วกฎหมายตนเองไม่ผ่านสภา กลับมาออกรายการต่างๆ คล้ายๆโจมตีคนที่ไม่เห็นด้วย ว่าเสียใจ ว่าไม่เห็นด้วยในผลประโยชน์ ในเรื่องที่ตนเองเสนอ ต้องทำใจนะครับ ฝ่ายรัฐบาลมีกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาล ฝ่ายค้านก็มีกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้าน ก่อนการประชุมพิจารณาวาระต่างๆก็จะพิจารณาว่าวันนี้พุธนี้พฤหัสนี้ จะมีการพิจารณากฎหมายอะไรมีมติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนกฎหมาย ที่อยู่ในระเบียบวาระอย่างไร ปฏิบัติมาอย่างนี้ครับ ฝ่ายรัฐบาลมีเสียงมากกว่าในการบริหารราชการแผ่นดิน ฝ่ายค้านมีเสียงน้อยกว่าครับ การพิจารณาในกฎหมายในสภาฝ่ายค้านพูดดีมีเหตุมีผลแต่ว่าเหตุผลของทางฝ่ายรัฐบาลได้พูดจากันในวิปรัฐบาลแล้วว่า เหตุผลของฝ่ายค้านอาจจะเป็นลุกล้ำเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องกรรมสิทธิ์เรื่องสิทธิครอบครอง ในที่ดินของประชาชน ก็ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาก็โหวตเสียงกฎหมายของฝ่ายค้านเลยไม่ผ่านเพราะคะแนนเสียงจำนวนเสียงน้อยกว่า ทางฝ่ายรัฐบาล จึงไปอาศัยรายการทีวี ต่างๆออกมาโจมตีฝ่ายรัฐบาลต้องทำใจนะครับเป็นฝ่ายค้าน ไม่ใช่จะมานำในสภานะครับ ฝ่ายค้าน ถ้าฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วยกฎหมายของฝ่ายค้านไม่ผ่านแม้แต่ฉบับเดียว รัฐบาลเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้มีสิ่งที่ลุกล้ำเรื่องกรรมสิทธิ์สิทธิเสรีภาพในการถือครองที่ดินของพี่น้องประชาชน จึงไม่เห็นด้วยเรื่องก็ควรยุติในที่สภาครับไม่ควรไป ส่งเสียงในรายการนั้นรายการนี้รายการนั้นรายการนี้สร้างความสับสนให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นฝ่ายค้านต้องทำใจนะครับ เมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาลความรู้สึกอย่างนี้จะเกิดขึ้นบ่อยๆกับพรรคฝ่ายค้านครับ จึงขอเล่าวิธีการเสนอกฎหมายในสภา ให้เป็นบทเรียนให้เป็นความรู้สึกแก่ฝ่ายค้านผู้น่ารักต่อไปครับ ขอบคุณครับ